ออยู่ไม่กี่แปลงในพื้นที่ของแขวงลาดยาว เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพมหานคร ที่มีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นหนึ่งในพื้นที่ปลูกข้าวที่กำลังลดน้อยถอยลง ปีในช่วงที่ข้าวกำลังออกรวง ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม จะมีเหล่าผู้อิงอาศัยน้อยใหญ่บินมาใช้ประโยชน์จากพื้นที่แห่งนี้ในการหาอาหารจับคู่และสร้างครอบครัว หนึ่งในนั้นคือนกกระติ๊ดแดง หรือในชื่อสามัญ Red Avadavat มันเป็นนกขนาดเล็กที่ดูเผิน ๆ จะมีขนาดไล่เลี่ยกับนกกระจอก แต่จะอวบและสั้นกว่านิดหน่อย สีสันก็ใกล้เคียง แต่ความโดดเด่นของนกกระติ๊ดแดงจะอยู่ในช่วงสิงหาคมของทุกปี เพราะตัวผู้จะเปลี่ยนสีขนของตัวเองให้เป็นสีแดงสะดุดตา นั่นจึงเป็นที่มาของสมญานามที่ว่าสตรอว์เบอร์รี เพราะดูแล้วละม้ายคล้ายกับผลของสตรอว์เบอร์รีสุก และมีจุดสีขาวกระจายอยู่ตามตัวซึ่งต่างชาติบางทีก็เรียกมันว่า strawberry finch ทั้งนี้ก็เพื่อดึงดูดตัวเมียให้